คลิปนี้นะครับผมจะมารับ airdrop นะครับ ชื่อเหรียญ Googleswap นะครับ ลิงก์รับ airdrop อยู่ใต้คลิปนะครับผม รับฟรีนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่ซื้อเหรียญชิบะไว้นะครับ รวมถึงผมด้วยนะครับ ผมก็ซื้อไว้ไม่มากไม่น้อยนะครับผม วันนี้นะครับ เหรียญชิบะครับบวกมา ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ดูแล้วดูกราฟครับ พุ่งพรวดครับ สี่วันนี้พุ่งมาแบบโอ้โหมโหฬารเลยครับผม โอเค ก็ลองเข้ามาอ่านดูแล้วกันนะครับผม ตรงนี้นะครับ วิธีการรับก็เช่นเคยครับ กดข้างบนครับผม แล้วก็กด Copy ครับ เปิด Trust Wallet มานะครับผม ก็ไปที่ DApp แล้วก็ข้างบนนะครับผม กดค้างกดวาง กดตรงกลาง กดถูกด้านล่างขวาครับ รูป Ethereum ครับ เปลี่ยนเป็น Smart Chain ครับ ก็เลื่อน เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผม กด Claim airdrop กด Connect ตรงนี้ก็ ยี่สิบเก้าจุดแปดสอง นะครับ ที่เราต้องเสียนะครับ กด Approve ครับ ตรงนี้นะครับ View Transaction ตรงนี้นะครับ เรากดเข้าไปดูก็ได้นะครับ แต่ผมจะกดปิดไปก่อนนะครับ อ๋อ กดเข้าไปดูก็ได้นะครับ มันจะลิงก์ไปที่ บี เอส ซี Scan นะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ย ฟอร์มจากไหนไปไหนนะครับผม กดปิดนะครับ แล้วก็มาเปิดที่เว็บไซต์นะครับ กดสามขีดด้านบนนะครับ กดสัญญาณอัจฉริยะ Copy Contract Address นะครับผม แล้วก็เปิด Trust Wallet มาครับ กดที่ Wallet นะครับ แล้วก็สองขีดด้านบนครับ กดค้างครับ กดวางครับ กด Add Custom Token Net Network เป็นเปลี่ยนเป็น Smart Chain ครับ แล้วก็ Paste ตัว Contract นะครับผม Googleswap นะครับ กด Done ครับ อุ้ยสิบล้านนะครับผม ได้เยอะนะครับ ย้อนกลับไปดูที่ บี เอส ซี Scan นะครับผม ตรงนี้นะครับผม มีผู้ถือครองเหรียญนี้นะครับผม ห้าพันหกร้อยเก้า คนนะครับ มีการโอน หมื่นห้าพัน กว่าครั้งนะครับ อันนี้นะครับผมก็มีคนรับ AirDrop นะครับผม สิบล้านเผาทิ้ง ผมไม่แน่ใจว่าเผาทิ้งหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเวลากดรับปุ๊บเนี่ย อย่างของผมรับตรงนี้นะครับ ห้าสิบห้า วินาที มันก็อีก ห้าสิบห้า วินาทีตรงนี้มันน่าจะเผาทิ้งนะครับ นี่ครับ รับ สิบ ล้านเผาทิ้ง หก ล้านครับ นี่รับ อ่า เท่าไหร่ ห้าพัน ล้านเผาทิ้ง สามพัน ล้านครับ อันนี้คืออะไรฮะ ซื้อ โอ้ มีคนซื้อเยอะนะครับเนี่ย มีคนซื้อเยอะใช้ได้เลย กดหน้าที่สองนะครับ โอ้ หน้าที่สองก็ซื้อเยอะครับ โอ้ น่าสนใจครับ น่าสนใจครับ กดหน้าที่สามดูนะครับ โอ้ วันนี้หน้าที่สามก็มีคนซื้อครับ ซื้อโน่นน่ะ สองพัน ล้านนะครับผม โอเคครับผม เออ ดูนี่อีกทีหนึ่งนะครับ กด copy contract ตรงนี้นะครับผม หรือสัญญาตรงนี้นะครับผม ขึ้นมาวางข้างบนนะครับ กดวางนะครับ แล้วก็กด search หานะครับ โอ้ ครับ balance ตรงนี้นะครับ มีคนซื้อไปแล้ว สิบห้าจุดสามสาม Binance นะครับ มูลค่าในการซื้อนะครับ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์นะครับ น่าสนใจครับ เหรียญนี้นะครับผม ก็ อืม ตรงนี้มันยังไม่ได้เข้า swap นะครับ เราย้อนไปดูที่เว็บไซต์นะครับ วิธีการซื้อก็ไม่ยากนะครับผม ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำวิธีการซื้อเหรียญที่ยังไม่ได้เข้า swap นะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมนะครับผม กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ airdrop ดีๆครับ ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย